สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ piyapong channel นะครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอนะครับ การควบคุมแขนกล ด้วยแพลตฟอร์ม CiRA CORE นะครับ หลังจากที่ได้ ศึกษาข้อมูลจากเพจของทาง CiRA CORE เองนะครับ ที่ได้เผยแพร่ ความรู้ไว้เป็นวิทยาทานนะครับ วันนี้ก็จะ นำมาเสนอนะครับว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มีการ เชื่อมต่ออย่างไรนะครับ ในภาพรวมนะครับ ในภาพรวม ของระบบแขนกลนะครับ ก็เช่นเดิมนะครับ ก็จะต้องมีฝั่งของ CiRA CORE นะครับที่ รันบน Windows นะครับ ซึ่งก่อนที่จะใช้งานนะครับ ก็จะต้องมีการรัน ROS Core ก่อนนะครับ ในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ตอนนี้นำเสนอเป็นระบบปฏิบัติการ Windows 10 นะครับ เมื่อรัน ROS Core เสร็จก็มารันโปรแกรม CiRA CORE นะครับ เสร็จแล้วนะครับสำหรับในการสื่อสารนะครับ โปรแกรม CiRA CORE นะครับ ก็จะมีการติดต่อไปยังโมดูลอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่มีชื่อว่า CiRA EDU Robot นะครับ ที่เป็นตัว เชื่อมต่อนะครับกับบอร์ด Arduino นะครับ เมื่อ CiRA CORE EDU Robot โมดูลตัวนี้นะครับ ทำการเชื่อมต่อกับ Arduino นะครับ ซึ่งจะใช้พอร์ต USB นะครับทำการเชื่อมต่อนะครับมาที่ Arduino นั้นนะครับ ก็จะต้อง มีการติดตั้งนะครับ Library และก็โปรแกรมนะครับ Library ก็มีชื่อว่า Adafruit นะครับ PWM Servo Driver Library นะครับ เดี๋ยวก็จะพาไป ดูว่าติดตั้งอย่างไรนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ต้องมีโปรแกรม CiRA EDU Robot .ino นะครับ ทำการนะครับ burn โปรแกรมลงไปที่บอร์ด Arduino อีกครั้งหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ต้องมีการสร้างนะครับแขนกลแบบง่ายนะครับ จากไม้ไอศครีมนะครับ ด้วยใช้ อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ใช้ servo ใช้ไม้ไอศครีมนะครับ ทีนี้นะครับ อันนี้คือภาพรวมนะครับในภาพรวมนะครับ ในการใช้งานก่อนที่จะไปควบคุมแขนกลด้วยแพลตฟอร์ม CiRA CORE นะครับ โอเคครับ ทีนี้ไปดูนะครับในส่วน ประกอบนะครับ อุปกรณ์สำหรับการทำแขนกลนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ สิ่งแรกนะครับคือ servo นะครับผมใช้เป็น MG90S นะครับจำนวน 4 ตัวนะครับ servo 4 ตัวนะครับ แล้วก็ตัวที่ 2 ใช้กาวร้อนเป็นแบบแท่งนะครับ เพื่อใช้ติดกับไม้ไอศครีมนะครับ แล้วก็มีบอร์ดขับ servo นะครับ servo driver นะครับเป็นรุ่น 16 Channel นะครับ 12 บิต PWM นะครับ ตัวนี้เป็นการเชื่อมต่อผ่าน interface I2C นะครับจำนวนสายก็จะน้อยลงนะครับ โดยมีชิป IC คือ PCA 9685 นะครับ อันนี้ก็นะครับจัดหาได้นะครับ แล้วก็มีไม้ไอศกรีมนะครับ แล้วก็กาวร้อนแบบน้ำนะครับ เอาไว้ติดแท่น servo นะครับ กับไม้ไอศกรีมเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีบอร์ด Arduino UNO นะครับ1บอร์ดนะครับ แล้วก็มีสายนะครับ USB นะครับ ในการนี่คืออุปกรณ์ที่ใช้ในการทำแขนกลนะครับ ก็อุปกรณ์ไม่เยอะนะครับ สามารถที่จัดหาได้โดยง่ายนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อประกอบออกมาเป็นชิ้นงานนะครับ ก็มาดูว่านะครับ servo แต่ละตำแหน่งนะครับ จะเชื่อมต่อยังไงนะครับตำแหน่งแรกนะครับ servo ตัวข้างล่างสุดนี้คือ servo 1นะครับข้างบนมาเป็น servo 2นะครับข้างบนก็จะเป็น servo 3นะครับบนเป็น servo 4นะครับใช้ 4 ตัวนะครับ เชื่อมต่ออย่างไรนะครับมาดูการเชื่อมต่อ servo นะครับ ตามตารางนี้นะครับ servo 1นะครับก็จะเชื่อมต่อเข้ากับบอร์ด drive servo นะครับหรือ servo drive นั่นที่ port 0นะครับอันนี้นะครับ port 0นะครับ servo 2เชื่อมต่อกับ port 1 servo 3เชื่อมต่อกับ port 2 servo 4เชื่อมต่อ port 3นะครับก็ไล่มา 0 1 2 3นะครับทั้งหมด 4 port นะครับ เสร็จแล้วนะครับในทางด้านฝั่งของบอร์ด Arduino นะครับเชื่อมต่อกับบอร์ด Servo Drive นะครับก็จะใช้ตำแหน่งนะครับขาที่ Arduino AC นะครับก็จะเชื่อมต่อไปยังบอร์ดขับ servo ที่ตำแหน่งขา SDA นะครับ แล้วก็ตำแหน่ง A5 นะครับเชื่อมต่อไปยังบอร์ดขับ servo คือ SCL นะครับ แล้วก็ไฟ 5 โวลต์นะครับจากบอร์ด Arduino นะครับเชื่อมต่อไปขา VCC นะครับของบอร์ด Servo Drive นะครับแล้วก็ ground เชื่อมต่อถึงกันนะครับแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วที่บอร์ด Servo Drive นะครับก็จะเชื่อมต่อกับไฟข้างนอกนะครับแหล่งจ่ายไฟข้างนอกนะครับ ก็จะสายตรงนี้ ground สายสีดำนะครับ ground แล้วก็ใช้ไฟ 5 โวลต์จากแหล่งจ่ายภายนอกนะครับ ตอนนี้ผมเชื่อม ground เข้าด้วยกันนะครับ แล้วก็มาต่อใช้ด้านนี้นะครับเป็น ground กับแหล่งจ่ายภายนอกนะครับ อันนี้คือการเชื่อมต่อแล้วก็สร้างโมเดลของแขนกลนะครับ กับอุปกรณ์ทั้ง 3 ชิ้นนะครับ ก็คือชุดแขนกลที่ประกอบด้วย servo 4 ตัวนะครับ แล้วก็บอร์ด servo drive เชื่อมต่อกับบอร์ด Arduino UNO นะครับ โอเคครับ ทีนี้นะครับเราก็จะมาดูนะครับว่าเราจะเริ่มต้นอย่างไรเมื่อประกอบฮาร์ดแวร์เสร็จนะครับ เมื่อประกอบฮาร์ดแวร์เสร็จนะครับ เราจะต้องไปทำการดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดโมดูลนะครับของฝั่ง CiRA CORE นะครับ มาใช้ก็ที่เดิมครับ เข้าไปที่เว็บไซต์ git.cira-lab.com นะครับ /cira นะครับ พอเข้ามานะครับ ก็จะเจอหน้าเว็บไซต์ตัวนี้นะครับ ที่เขาทำไว้นะครับ ก็มาที่โมดูลนะครับ ที่มีชื่อว่า CiRA Module นะครับ CiRA Module เสร็จแล้วเราก็ทำการคลิกเข้ามานะครับ ก็จะดาวน์โหลดมาทั้งหมดเลยนะครับดาวน์โหลดมาทั้งหมดเพื่อที่จะเผื่อได้ใช้งานโปรแกรมอย่างอื่นบ้างนะครับ ก็มาเลือกที่ดาวน์โหลดเลือกเป็น zip file นะครับ ก็จะดาวน์โหลดลงเครื่องนะครับ เมื่อดาวน์โหลดลงมาที่เครื่องนะครับ ก็ทำการเปิดนะครับไฟล์ zip นะครับ แล้วก็ทำการแยกไฟล์นะครับผมก็แยกไฟล์ตรงนี้เลยนะครับ คลิกขวาแยกไฟล์ก็จะได้โฟลเดอร์นะครับของโมดูลนะครับ ทีนี้เข้าไปที่โฟลเดอร์โมดูลนะครับ ก็จะเห็นไฟล์ที่มีชื่อว่า CiRA edu นะครับ robot นะครับ เราใช้ไฟล์นี้นะครับ ก็คลิกขวานะครับ จะเรียก Open หรือเรียก Edit ก็ได้นะครับ ผมเลือก Edit File นะครับ โปรแกรมก็จะโหลดขึ้นมาเป็น Arduino IDE นะครับ รอสักครู่นะครับ อันนี้เขาต้องการสร้างโฟลเดอร์ก็โอเคไปนะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ ได้แบบนี้นะครับ โอเค แต่ตอนนี้นะครับเราจะต้องไปติดตั้ง Library ก่อนนะครับ ตรวจสอบดูว่าในเครื่องมี Library ไหม ถ้ายังไม่เคยติดตั้งเลยนะครับ ก็สามารถติดตั้งได้โดยมาที่ Tool นะครับ Manage Library นะครับ รอสักครู่เครื่องจะโหลด Library ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเบื้องต้นผมติดตั้งไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ แต่แล้วก็พาสมาชิกนะครับ เผื่อใครยังไม่ติดตั้งนะครับจะได้เริ่มทำพร้อมกันนะครับ มาถึงตรงนี้นะครับ ก็เราสามารถที่จะ search นะครับ ชื่อว่า ADA นะครับ Adafruit FRUIT นะครับ Adafruit แล้วก็วรรคครั้งหนึ่งนะครับ PWM นะครับ เมื่อพิมพ์เข้าไปมันก็จะ search ค้นหาเข้ามาให้เราเรื่อยๆนะครับ โอเค ก็จะเจอแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ เราใช้ตัวนี้เลยนะครับ แต่ตอนนี้นะครับ สถานะผมขึ้นว่า install นะครับ install แล้วเรียบร้อยนะครับ แต่ถ้าใครที่ยังไม่ install นะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ให้เราคลิกคำว่า install แต่ว่าเป็นตัวนี้นะครับ เป็นตัวนี้ นะครับ อันนี้ผมติดตั้งแล้วนะครับ เพื่อนสมาชิกก็สามารถติดตั้งตัวนี้ได้ก่อนที่จะทำการ burn โปรแกรมลงไปนะครับ เราต้องติดตั้ง library ก่อนนะครับ ทีนี้ดูได้อย่างไรว่าติดตั้งเสร็จหรือยังนอกจากจะเช็คตรงนี้นะครับตอนนี้ผมปิดไปนะครับ ก็สามารถจะเช็คได้ว่า library เราติดตั้งหรือยังมาที่ไฟล์นะครับ example นะครับ มองหาตอนนี้ครับ Adafruit PWM Servo Driver Library แสดงว่าตอนนี้ Library เราติดตั้งเรียบร้อย นะครับ ติดตั้งเรียบร้อย สามารถที่จะนำเข้ามาใช้งานในโปรแกรม CiRA EDU Robot ได้แล้ว นะครับ เมื่อได้แบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เราก็ทำการ จะต้อง burn ตัวนี้ลงไปที่บอร์ด Arduino UNO นะครับ ผมลอง compile ดูนะครับ โปรแกรมมีปัญหาไหมนะครับ เราต้องรอสักครู่นะครับ โอเค โปรแกรมไม่มีปัญหาครับ compile เรียบร้อย ต่อไปก็ทำการอัปโหลด นะครับ ก่อนที่จะอัปโหลดนะครับ เช็คว่าบอร์ดเราเชื่อมต่อหรือยังนะครับ เช็คเชื่อมต่อแล้วนะครับ Arduino Port COM 5 โอเค เชื่อมต่อเรียบร้อย นี่ก็ทำการอัปโหลด นะครับ ลงไปที่บอร์ดนะครับ ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคครับ เรียบร้อยเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ติดตั้ง library นะครับ แล้วก็ อัปโหลดโปรแกรมนะครับ ลงไปที่บอร์ด Arduino เสร็จนะครับ ผมก็ปิดตรงนี้ไปนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะมารันนะครับ ในฝั่งของROS Core กับ CiRA นะครับ CiRA Core นะครับ ROS Core ผมรันเรียบร้อยแล้วนะครับกลัวมันใช้เวลาเยอะนะครับ รันเสร็จก็โอเคนะครับเหมือนเดิมต่อไปก็เพียงแค่เปิดนะครับ CiRA Core ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วนะครับตัวนี้นะครับในหน้าต่างแบบนี้นะครับ เราจะใช้ร่วมกับโมดูลนะครับ อีกหนึ่งตัวนะครับ ที่มีชื่อว่านะครับ โมดูลนี้มีชื่อว่า CiRA EDU Robot ตัวนี้นะครับ ตัวสื่อสารไปยังบอร์ด Arduino ของเรานะครับก็ทำการเปิดขึ้นมานะครับ รอให้โหลดแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ นะครับ เราก็จะได้ตัวนี้นะครับ ได้ตัวนี้นะครับ มาถึงตรงนี้นะครับ ถ้ามีเครื่องหมายถูกอยู่ตรงนี้มันจะเป็นการ simulation เฉยๆไม่มีการส่งข้อมูลออกไปได้ที่บอร์ดนะครับ ให้เราติ๊กเครื่องหมายถูกออกนะครับ เสร็จแล้วกด run robot นะครับก็จะรันโปรแกรมขึ้นมานะครับ โอเค โปรแกรมมาเรียบร้อยนะครับ มาเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับ ทีนี้นะครับเรามาดูนะครับในส่วนของแขนกล นะครับ ที่ทำการเชื่อมต่อนะครับกับบอร์ดไดแล้วก็อยู่ บอร์ด Arduino เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เมื่อเรารัน โมดูล CiRA นะครับ Education Robot Controller ขึ้นมานะครับ ตอนนี้นะครับเราก็สามารถที่จะ ใช้งานนะครับได้แล้วนะครับ เป็นรูปแบบกราฟิกนะครับมาลองดูนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นกราฟิกเราสามารถที่จะเคลื่อนนะครับ เคลื่อนนะครับ ตำแหน่งของแขนกลนะครับ แล้วก็ ทำการ execute ดูนะครับ plan นะครับ ตอนนี้ก็จะเห็นนะครับในส่วนของ แขนกลนะครับเคลื่อนที่ นะครับ เลื่อนไปซ้ายไปขวาได้นะครับ เลื่อนได้เมื่อเราเลื่อนปรับตำแหน่งนะครับ จะขึ้นจะลงจะหมุนนะครับ ตอนนี้ก็ เลื่อนมายกขึ้นนะครับ กดแปลน ครับนะฮะแขนกลก็จะเคลื่อนตามนะครับ เคลื่อนตามนะครับเห็นไหมครับใช้งานง่ายๆครับ นะครับ ไม่ยากนะครับ โอเคนะครับ เลื่อนลงนะครับ จะเป็นลักษณะยังไงนะครับ ก็กด run execute นะครับ หรือถ้าเราต้องการที่จะ ให้กลับไปที่ตำแหน่งเริ่มต้นนะครับ ก็กดที่ home นะครับ แล้วก็ execute ขึ้นมานะครับ จะได้แบบนี้ นะครับ โอเค ทีนี้นะครับ ถ้าเราต้องการที่จะ ทำให้เป็นแบบรันอัตโนมัติอยู่ใน CiRA CORE นะครับทำอย่างไรนะครับ มาตรงนี้แล้วก็เปิดมาที่ CiRA CORE นะครับ CiRA CORE เปิดขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตย่อให้ลงก่อนนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้นะครับ เราก็มาเปิดตัวนะครับ เอา button run เข้ามานะครับ แล้วก็ตัวที่เราจะใช้นะครับ จะใช้ ก็จะเป็นนะครับ ตัวที่มีชื่อว่านะครับ edu move sequence นะครับ รอแป๊บหนึ่งเครื่องอาจจะช้าหน่อยนะครับ ได้มาแล้วนะครับ ต่อมานะครับ เราจะกำหนด นะครับ ในเนี้ยนะครับ มันคลิกฟันเฟืองมันจะมีกำหนดการเคลื่อนที่นะครับ แล้วก็เซตความเร็วได้นะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ เราก็ต้องกำหนดว่า เราจะให้แขนกล move นะครับ ไปอย่างไรนะครับในชุดแรกนะครับ ครั้งแรกผมจะให้ move อย่างวันนี้ มาได้ตรงนี้สังเกตพวกตำแหน่ง x y พวกนี้ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ เสร็จแล้วกด plan execute นะครับ เมื่อต้องการตำแหน่งนี้นะครับเราก็ เปิดนี้ขึ้นมาไว้นะครับ Command กดเครื่องหมายบวกนะครับ ตำแหน่งเช็คตำแหน่งตำแหน่งก็จะเปลี่ยนไปนะครับ กดโอเคนะครับ ถูกต้อง ต่อไปตำแหน่งไหมนะครับ จะเคลื่อนไปยังไงนะครับผมจะเคลื่อนตรงนี้ หมุนมาซ้าย ซ้ายนะครับ แล้วก็นะครับ ตอนนี้หมุน ในส่วนของ แกนตรงนี้นะครับหมุนปั๊บโอเคนะครับ นี่เรากด execute ดู ชึบนะครับ โอเคได้แล้ว ตอนที่2นะครับกดโอเค ทีนี้3ผมให้กลับไปทางด้านขวานะครับที่3นะครับ หมุนกลับ นะครับ เขาก็ดีไซน์ไว้ ใช้งานง่ายพอสมควรนะครับ อันนี้ นะครับ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรสุดยอดมากครับ แพลตฟอร์มของคนไทยนะครับโอเคตำแหน่งนี้ กด pan นะครับ ก็จะเคลื่อนที่ตามนะครับ เพิ่มตำแหน่งนี้เข้าไปนะครับ สุดท้ายผมให้จบอยู่ที่กลับไปที่ตำแหน่งเดิม Home นะครับตัวนี้นะครับ ใช้ Home นะครับ กลับไปที่เริ่มต้น ปึ๊บ นะครับ โอเคนะครับแล้วก็มาเพิ่มตรงนี้นะครับ เป็นเหตุการณ์ที่ 4 โอเค อันนี้คือเขาก็จะเคลื่อนตามตำแหน่งนะครับ ที่เรากำหนดมา 4 step นะครับอย่าเพิ่มมากกว่านี้ก็ได้นะครับ ตอนนี้ความเร็วผมจะสเกลไว้ที่เอา 80 ก่อน นะครับ 80 ก่อนนะครับ ความเร็วนะครับ เราสามารถปรับได้นะครับ สามารถปรับได้โอเคนะครับ ตอนนี้ผมจะตามจริงเวลามันเคลื่อนที่เนี่ยมันจะ run simulation ให้ด้วยนะครับ เคลื่อนตามแขนกล แต่เนื่องว่า คอมพิวเตอร์ ผมอาจจะสเปคไม่ค่อยแรงนะครับ กราฟิกไม่ค่อย การ์ดจอไม่ค่อย แรงเท่าไหร่นะครับผมจะเอาตัว simulation ตรงนี้ลงพับไว้นะครับ แล้วก็จะเป็นมา run ตัว ภาพตรงนี้แทนนะครับ แสดงผลผ่านกล้องแทนนะครับ ขยายตรงนี้ขึ้นมานะครับ ทีนี้ก็เหมือนเดิมครับ เชื่อมต่อไม่ยากนะครับ เป็น flow นะครับ เป็น flow การทำงานแบบการเขียนแบบ flow นะครับ flow การทำงาน โอเค เมื่อได้แบบนี้นะครับ เราลอง run ดูนะครับ นะครับ นะครับ นี่คือก็จะเคลื่อนที่ตาม ที่เราออกแบบไว้นะครับ ถ้าต้องการที่จะ ใส่ delay ข้างหลังนิดนึงนะครับ ผมก็จะไปเอาในส่วนของ delay นะครับ มาต่อข้างหลัง เพราะว่า จะให้มันหยุดนิ่งๆนิดนึง เพราะว่ามัน ถ้าเร็วเกินไปมันจะ มองไม่ทัน นะครับเวลาทำงาน ครับผมจะให้ก่อนที่จะ run รอบใหม่ให้หยุดนิ่งนิดนึงนะครับ มันจะได้ไม่สั่นเยอะนะครับ โอเค ครับได้แบบนี้น่าจะโอเคแล้วผมใส่ไว้ที่500นะครับ run นะฮะแล้วหยุดนิ่งก่อน นะครับก่อนจะรับคำสั่งตัวต่อไป เดี๋ยวนี้ก็เพิ่มความเร็วได้นะครับ มาที่ setting นะครับ ลด9 100การ move ก็จะเร็วขึ้น นะฮะ มันจะเร็วขึ้นปรับลดลงนิดนึง90แล้วแต่นะครับความ smooth 75เลยช้าลงนะครับอันนี้คือการ move sequence นะครับ ผมว่า80น่าจะพอดี นะครับ เราจะ run ไปเรื่อยๆนะครับ run ไปเรื่อยๆนะครับ นะครับนี่ก็เป็นการ ควบคุมนะครับแขนกลอย่างง่ายนะครับที่สร้างจากไม้ไอศครีมนะครับ ไม้ไอศครีมก็มีอุปกรณ์ดังนี้นะครับ นอกจากนี้นะครับ ผมจะพาไปดูการ calibrate การ calibrate ของ servo นะครับ โอเค ก็ทำไว้ให้เยอะเลยนะครับ โอเคอันนี้จบนะครับ มาดูการที่เราจะ calibrate นะครับบางทีเราติดตั้ง servo แล้วมัน ไม่ทำงานนะครับตามที่ เราต้องการนะครับเราก็สามารถที่จะมา calibrate ตำแหน่งตัวนี้ก็สำคัญนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ servo 1 2 3 4นะครับเรามี4ตัวนะครับ การ calibrate ก็มาเช็คองศานะครับเช็คองศา0องศานะครับ เราสามารถปรับเพิ่มตรงนี้ได้นะครับตอนนี้ผมปรับค่าเหมาะสมของผมก็คือ90 ลบ90นะครับที่80นะครับค่า80แล้วก็90องศาที่470นะครับจะคลิก นี่ฮะตัวล่างนะลบ90นะครับ0นะครับ90นะครับถ้า มันเคลื่อนที่ไม่ตรง90หรือมากเกินไปก็มาปรับลดตรงนี้ลงนะครับปรับลดค่าต่างๆตรงนี้ลงนะครับอันนี้คือ servo ตัวที่1ตัวอยู่ฐานด้านล่างนะครับ0องศาส่วนตัวที่2นะครับตัวที่2ตัวนี้สำคัญครับเพราะผมเลือกเป็น inverse นะครับ invert ไว้เพราะว่ารู้สึกจะ หันหน้า servo ไปอีกด้านคนละด้านกันกับโปรแกรมนะครับ ก็เลยใช้ invert เขาก็เพิ่ม option มาให้อยู่แล้วนะครับ inverse นะครับมันถึงจะเคลื่อนที่ได้ตรง นะครับ ถ้าไม่ invert นี้มันจะตรงกันข้ามนะครับ นะครับ นี่คือค่าที่ผมตั้งไว้นะครับตอนนี้ก็สำคัญนะครับในการ calibrate นะครับเพื่อความชัวร์นะครับ servo ตัวที่3นะครับท่อน นี่ตัวที่3นะครับ 90 0สามารถก็เช็คที่0องศาให้มัน ตามตำแหน่งนะครับ การเคลื่อนที่ของแขนกลจะไม่ผิดพลาดนะครับ นี่ นะครับตัวเล็ก นะครับ เราอาจจะไป calibrate ก่อนนะครับแล้วค่อยไป ดีไซน์ตำแหน่งแล้วก็รันโปรแกรมใน CiRA CORE ก็ได้นะครับ นะครับ เมื่อเราตั้งค่าเสร็จแล้วเราก็สามารถจะบันทึกได้ นะครับเอาบันทึกค่าที่เราเซตไว้ล่าสุดแล้วก็เก็บไว้ นะครับ เก็บไว้ได้นะครับ เพื่อที่จะดึงมาใช้งานในคราวต่อไปนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือการควบคุมการทำงานแขนกล นะครับ อย่างง่ายนะครับที่ทางเพจ CiRA CORE นะครับ ได้เผยแพร่ข้อมูลนะครับ ผมก็ได้ไปศึกษานะครับ แล้วก็เอามาปรับใช้ นะครับ แล้วก็สร้างเครื่องมือ แขนกลพวกนี้ขึ้นมานะครับ ทดลองทำตามนะครับ แล้วก็มาประยุกต์มาใช้งาน ก็ถือว่าใช้งานได้ง่ายนะครับ ในแพลตฟอร์ม CiRA CORE นี้นะครับ โอเคนะครับ คงจะพบปะกับสมาชิกเพียงแค่นี้นะครับนำเสนอไว้เพียงแค่นี้นะครับ ครั้งหน้านะครับถ้ามีไอเดียใหม่ๆนะครับ ก็จะนำเอาข้อมูลต่างๆนะครับ มานำเสนอให้กับสมาชิกได้รับชมต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ